กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับอ่ามาพบมาเจอกับแบทวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม กับนั่งอยู่ที่เก่าอยู่ครับ FC อ่าช่วงนี้ยังไปใส่ นะครับยัง เป็นเรื่องของแนวทางนะครับต่องวดนะครับอ่ามาฝากว่าตอน FC คุณพ่อคุณแม่ช่วงแรกๆกัน กลับมาในคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นแนวทางของ ปู่เลิงนกทานะครับ ติดล่างแม่นๆนะครับ ติดล่างแม่นๆอ่างวดประจำวันที่ ครับ หนึ่ง ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่างวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม นะครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไล ให้ปู่เลิงนกทานำนะครับอ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับอาขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ครับมาในคลิปนี้นะครับ เป็นปู่เลิงนกทาติดล่างแม่นๆนะครับ อ่ายังเป็นเหล็กติดอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ชุดจับคู่นะครับ เอานี่เป็นสถิตินะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสองเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ดเก้า นั่นคือเหล็กติดล่างแม่นๆนะครับ FC เบิ่งให้ดีติดล่างแม่นๆ ของปู่เลิงนกทา อ่าแนวทางชุดล่างนะครับก็คือแตก สามเจ็ด นะครับ อ่าสามเจ็ด ปรากฏว่า นะครับแนวทาง สามเจ็ด สองขึ้นบนนะครับ แต่เป็นแนวทางติดล่างนะครับอ่าประว่ากัน แนวทางชุดบนงวดที่ผ่านมาแตก หก หก สอง อามาให้เห็นนะครับ แนวทางติดล่างแม่นๆ ปู่เลิงนกทานะครับ เอางวดนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เลย เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ มือนี้ อ่ะก็ถือว่าทางแอดวิไลนะครับ ปล่อยแนวทางนะครับ ไปหลายสำนักแล้วนะครับ อ่า อ่าบ่ว่าจะเป็นนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนสีเทพ อ่าวิ่งบน นะครับเม็ดเดียวนะครับ ไปทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ อ่ามือนี้ที่ปล่อยไปนะครับ น้องเมย่านะครับ น้องเมย่านี่ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่คงจะได้ติดตามกัน และการแนวทางเปิดตัวนะครับของ แม่นิดกทมนะครับ เป็นล็อกล่างอย่างเดียวนะครับ อ่ะปล่อยไปแล้วนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่ นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ อ่ายังคง ครับยังคงมีหลายสำนักอยู่นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาเดี๋ยวทางแอดวิไลก็จะปล่อย ไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่รอติดตามกันนะครับเอาอันนี้คือ เป็นงวดที่ผ่านมาเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอ้างอิงเป็นหลักฐานนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ก็คือจะเป็นงวดหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับติดล่างแม่นๆเหมือนเดิม ของปู่เลิงนกทาอ่า ครับช่วงนี้กับเวลาประมาณนะครับสี่โมงจะห้าโมงแรงแล้วนะครับ สี่โมงจะห้าโมงกว่าๆแล้ว มารอกันนะครับติดตามกัน สำหรับเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มานำนะครับอยากให้แอดวิไลติดตามสำนักใดแน่ นะครับแต่ว่าแอดวิไลกับพยายามนะครับ พยายามติดต่อไปหลายสำนักแล้วที่ทาง ช่องเราได้ติดตามกันอยู่นะครับ เอาง่ายๆก็คือ สำนักใดส่งมาเร็วเราก็ต้องปล่อยเร็วนะครับ ตามคิวตามคิวเลยนะครับ อาปูเลิงนกทางวดนี้ติดล่างแม่นๆได้มาที่ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ สามตัวเหมือนเดิมนะครับติดล่างแม่นๆได้มาที่ ศูนย์ ห้า ต่อไปหกนะครับ ศูนย์ห้าหกนะครับศูนย์ ห้าหก อ่า ขออภัยครับ เอฟ ซี ไม่ใช่ศูนย์ห้าหกนะครับโอ้แอดวิไลนะครับเพราะว่ามันมีตัวหนังสือใกล้ชิดกัน นะครับ ไม่ใช่ศูนย์ห้าหกนะครับ อ่าแก้ไขด้วย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมันมีตัวเลขที่ใกล้กัน อ่ะ เอาจังสี่ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนใหม่เลย ใส่เวลาบ่โดนนะครับแป๊บเดียว เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเอากระดาษไม่เขียนแป๊บเดียวนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่รอแป๊บหนึ่ง นะครับเดี๋ยวใส่เวลาบ่โดน อ่ะเดี๋ยวทางแอดวิไลเอากระดาษไม่ดีกว่า ไม่ใช่ศูนย์ห้าหกนะครับ เดี๋ยว ใส่เวลาแป๊บเดียวนะครับ อ่ะครับเปลี่ยนกระดาษใหม่ดีกว่านะครับ มันมีตัวเลขสองตัวยุกติดกันนะครับ เอฟ ซี นะครับก็เลย เหตุให้แอดวิไลสับสนนิดนึงอ่ะว่าเป็นยังครับ ใส่เวลาบ่โดนแต่นี้เพิ่งได้หกนาทีนะครับที่เฮาทำคลิปมา อ่ะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลยเขียนใหม่นะครับก็คือ ติดล่างแม่นๆปู่เลิงนกทาหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับได้มาที่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ห้าเจ็ดนะครับอ่า ศูนย์ห้าเจ็ดอ่าบ่ได้ลบแล้วครับศูนย์ห้าเจ็ด ติดล่างแม่นๆมาให้เห็นแน่นอนหนึ่งตัวนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่มักศูนย์มักห้า มักเจ็ดจัดไปนะครับ อ่าจะเอาตัวใดใส่แล้วก็แอดวิไลเคยบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่า เลขวิ่งสำนักใดแม่นๆนะครับลองมาจับใส่ นะครับ มีศูนย์มีห้ามีเจ็ด นะครับ แต่ว่าที่ทางแอดวิไลปล่อยไปช่วงเช้านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ จะให้เปรียบเทียบเบิ้งอ่าไหนน้อน้องเมย่าอยู่ไหน น้องเมย่าติดล่างแม่นๆนะครับอยู่ใส่น้อ จะให้ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ้งกัน อ่าเนี่ยหาเจอแล้วนะครับที่ปล่อยไปช่วงเช้านะครับ น้องเมย่าติดล่างน้องเมย่านะครับก็คือ ได้มาที่ แปดสองหนึ่งนะครับแปดสองหนึ่งติดล่างของน้องเมย่านะครับ ของน้องเมย่าติดมานะครับแปดสองหนึ่ง อ่าคุณพ่อ อ่าขออภัยครับปู่เรื่องนกทาได้มาศูนย์ห้าเจ็ด เป็นติดล่างคือกันนะครับ เอฟ ซี เป็นติดล่างเหมือนกัน แล้วสำนักที่วิ่งแม่นๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็ถือว่าหลายสำนักอยู่ นะครับลองเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่ง งวดนี้น้องเมย่ากับปู่เลิงนกทานะครับเลขติดไม่ชนกันนะครับ สมมุติว่าอันนี้แอดวิไลสมมุตินะครับสมมุติว่า เอาเลขติดน้องเมย่า เพราะว่าน้องเมย่ากับมาเห็นอยู่แล้วทุกงวดหนึ่งตัว นะครับ แล้วก็งวดนี้ ปู่เลิงนกทาก็ได้มาศูนย์ห้าเจ็ดสมมุติว่า เอาตัวที่เฮาคิดว่าเฮามักนะครับ เอฟ ซี ระวังน้องเมย่ากับปู่เลิงนกทามาประกบใส่กัน อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ลองคิดเอา มักตัวใดของน้องเมย่า นะครับ เอฟ ซี มักตัวใดของปู่เลิงนกทานะครับลองมาประกบกันเบิ่ง แอดวิไลคิดว่า น้องเมย่าแปดสองหนึ่ง ปู่เลิงนกทาศูนย์ห้าเจ็ด แนวทางบลอดนะครับ เอฟ ซี คิดว่าบลอด ต้องมีอยู่ในนี่เพราะว่าน้องเมย่าก็ก็มาแปดสองหนึ่ง ปู่เลิงนกทาศูนย์ห้าเจ็ด เอาอันนี้แอดวิไลจะให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจเอา ระหว่างสองสำนักดังสองสำนักแม่นนะครับ ลองเอาเลขติดมาประกบใส่กันลองเบิงนะครับเอา อันนี้แอดวิไลออกความคิดเห็นซื่อๆนะครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม การตัดสินใจนะครับ แนวทางก็คือแนวทาง อ่ะสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับ อยู่ดีไม่แห้ง กินข้าวแลงแสบนอนหลับฝันดี ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ